ศาลเจ้าโจซือกงเขตสัมพันธวงศ์กทมศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปีในเยาวราชคึกคักไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาไหว้ขอพรให้คุ้มครองเรื่องสุขภาพและความเป็นสิริมงคลเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มละเว้นกินเนื้อสัตว์ตลอดช่วงเทศกาลกินเจนี้ ที่นี่ยังเปิดโรงทานอาหารเจตลอด สิบ วันแม่ครัวโชว์ให้ดูหลายเมนูและบอกว่าบางเมนูหาทานได้ตามโบราณแท้ๆเฉพาะช่วงกินเจเท่านั้นอย่างเช่นต้มถั่วลิสงใส่เห็ดหอมหรือต้มกะหล่ำปลีเจ คุณลุงวัย เจ็ดสิบหก ปีคนนี้เล่าว่ากินเจเป็นประจำทุกปีมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วแก่นแท้ของการกินเจอยู่ที่ความตั้งมั่นตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนสัตว์และทำความดี มองว่าการกินเจต้องทำด้วยตนเองและแม้หากตั้งใจจริงต่อให้กินได้เพียงหนึ่งวันก็นับว่าได้บุญกุศลแล้ว
คือการกินเจก็เหมือนเรามาถือศีลกินเจครับ
ค่ะ
นะสิบวันสิบคืน เนี่ย
คือเราต้องกินเองถูกไหม
ก็ เราต้องกินเองฮะ ไม่ใช่เหมือนอย่างโซเชียลลง
เออเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ครับเเพิ่งเห็น
อย่างนั้นได้ไหมคือหลายคนสงสัยว่าถ้าเราจ้างให้คนกินแทนอย่างนั้นตามหลักจริงๆถ้าคนจีน มันมันจะไม่ได้บุญใช่ไหมคะ
ผมว่ามันไม่น่าใช่อะนะ
เดินมาเจอที่ตลาดน้อยนะคะเจอร้านนี้ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านที่จะขายได้เฉพาะเทศกาลกินเจเท่านั้นอันนี้ปกติถ้าคนจีนทานเจเสร็จอาหารคาวเสร็จเขาก็จะมาทานตรงนี้มีความหมายยังไงไหมคะ
ก็คือเขาก็มาอย่างเช่น คนที่เขาทานเจหรือว่าไม่ได้ทานเจอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนทานเจเขาก็จะมาไหว้เจ้าเสร็จเขาก็จะมาแวะทานเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าหอบความโชคดี
ขึ้นราคาบ้างไหมแล้วเราเราจะต้องปรับราคาขึ้นไหมคะหรือว่าก็ยังพยุงอยู่
ต้องปรับเพราะว่าถ้าไม่ปรับเราก็อยู่ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างลูกน้องอะไรทุกอย่างมันต้องขึ้นให้เขาหมดถ้าเราไม่ขึ้นถ้าค่ะเราไม่ขึ้นให้เขาเขาก็มาไม่ได้เพราะว่าค่าเดินทางก็ขึ้น ทุกอย่างขึ้นหมดอะค่ะ
อย่างปีนี้ต้องปรับเท่าไหร่อะคะจากเท่าไหร่เป็น
ก็อย่างหนึ่งก็ห้าบาทสิบบาท
ต้นทุนวัตถุดิบปรับตัวสูงบางร้านจำเป็นต้องปรับขึ้นราคาขายแต่บางร้านยังคงจำใจขายราคาเดิมเพราะกลัวลูกค้ารับไม่ไหวจึงเน้นขายให้ได้ปริมาณมากเป็นกลยุทธ์ของหลายร้านอาหารเจในปีนี้ จากการสำรวจยังพบว่าหากเป็นกลุ่มวัตถุดิบผักสดเครื่องปรุงรสต่างๆแม่ค้าบอกตรงกันว่ามีการปรับขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้อาหารเจสำเร็จรูปปีนี้ปรับราคาขึ้นแล้วอย่างน้อย ห้า บาทต่อเมนู ส่งผลโดยตรงกับพฤติกรรมของผู้บริโภคอย่างคนนี้เป็นพนักงานบริษัทกินเจเป็นประจำทุกปีเดิมสะดวกซื้อสำเร็จรูปทานแต่ปีนี้ราคาสูงขึ้นจึงต้องปรับตัวซื้อวัตถุดิบมาปรุงเองบ้างเพราะแบ่งทานได้หลายมื้อ
กินแบบเลือกดูว่าอย่างไหนที่ว่าไม่แพง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเหมือนปรับลดลง หรือว่าถ้าบางอย่างเห็นว่าแพง เราก็ไปซื้อมาทำเองเลยดีกว่า เงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาทานบ้าง เงี้ยค่ะก็สลับกันไป
แต่ยังทานเก้าวันสิบวันเหมือนเดิมยังยังปกติไม่ได้มีผล
เหมือนเดิมค่ะใช่ ใช่ ก็จะสลับกันระหว่างซื้อบ้าง ทำเองบ้าง ไรเงี้ยค่ะ มันก็จะ ส ถัว ถัว ๆ กันไป
ตลอดแนวทั้งสองฝั่งของถนนเยาวราช เต็มไปด้วยร้านค้าจำหน่ายอาหารเจมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้าน กลับมาปีนี้อย่างยิ่งใหญ่ และอีกไฮไลท์คือการประดิษฐานองค์เทพที่สำคัญในช่วงเทศกาลกินเจ ให้ได้บูชาตามตำนานความเชื่อ
ที่มา
กิวอ๋องอุกโจ้ครับปกติในตำนานนะครับมันมีตำนานหนึ่งนะครับก็คืออาจจะเป็นตำนานของเอ่ออ๋องเขาเรียกอ๋องนะครับหรือเอ่อกษัตริย์นะครับตามหัวเมืองต่างๆนะครับซึ่งแต่ละองค์นะครับก็จะมีการทำความดีนะครับของแต่ละองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความยุติธรรมต่างๆนะครับรวมๆกันแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำความดีนะครับแล้วก็ทำให้เป็นคนเอ่อทำให้คนเนี่ยมาเริ่มศรัทธานะครับแล้วก็เลยตั้งท่านเป็นเทพเจ้าที่ในในถือการกินเจมานะครับ
บรรยากาศในตลาดย่านเยาวราชช่วงเทศกาลกินเจวันนี้ มีผู้คนเดินกันขวักไขว่และคึกคักอีกครั้ง แม้ราคาอาหารเจและวัตถุดิบจะปรับตัวสูงขึ้น แต่หลายคนบอกว่าอย่างน้อยที่สุดในหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้เริ่มจิตกุศล ถือศีลทำบุญ งดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ และเทศกาลกินเจยังถือเป็นประเพณีสำคัญประจำปี ที่เกิดจากแรงบันดาลใจแห่งศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีน ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย รัตยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน